สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บดอกอัญชัน จริงๆแล้วหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าดอกอัญชันเนี่ยเป็นผักประเภทหนึ่งชนิดหนึ่งที่สามารถกินกับน้ำพริกกินกับส้มตำกินกับลาบได้ ดอกอัญชันสีขาวค่ะ อันนี้ก็ได้พันธุ์มาจาก พี่แอนคุณครูบ้านกระโพเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บเพื่อที่จะไปกินกับน้ำพริก อย่าลืมนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยทุกท่านอย่าลืม เห็นปลูกทิ้งไว้แล้วไม่เก็บเอามาใช้ประโยชน์ก็ อร่อยนะคะ ไม่มีกลิ่นก็คือจะไม่มีรสชาติเลย เราก็เลยสามารถกินได้แล้วก็อร่อยด้วยกรอบล้างให้สะอาดนะคะ แช่เย็นก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ เอามากินกับน้ำพริกเห็นไหมคะ ก็จะเก็บเรา เอามาแค่ต้นเดียวตอนนั้น ตอนนี้ก็ขยายหลายที่มากก็ ที่แรกก็นึกว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วก็นึกว่าปลูกไว้เฉยๆที่ไหนได้ก็คือ เป็นผักชนิดหนึ่งที่กินกับน้ำพริกนั่นเองเนี่ยค่ะ เป็นอัญชันสีขาวนะคะ อย่าลืม มีที่บ้านแล้วก็เก็บเอาไปกินกับน้ำพริกนะคะ เป็นผักเป็นเครื่องเคียงน้ำพริก กินกับลาบกินกับน้ำพริกลาบปลาดุกยิ่งอร่อยนะคะ ส้มตำก็อร่อย โอเคไหมคะ นี่ค่ะกินได้ค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ ไม่ขม รสชาติธรรมดามากเลยกินมาแล้วค่ะ โอเคค่ะ